สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Wuthering Waves เช่นเคยแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบอสอีกหนึ่งตัวแล้วครับ ที่มีความน่าสนใจเหมือนกันเลยครับ แล้วก็เหมาะในการที่จะไปล่าเพื่อที่จะล่าไอเทมครับ เพื่อมาอัปเกรด Resonator หรือว่าตัวละครของเราที่เราเล่นนั่นเองครับ ซึ่งบอสตัวนี้ที่ผมจะพาไปดูนะครับ ก็จะเป็นบอสที่ชื่อว่า Impermanence Heron ครับ ซึ่งเป็นบอสที่อยู่ในบริเวณของ Desert Highland ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปพาไปดูครับ ว่าบอสตัวนี้เนี่ยเห็นไหม จะอยู่ในบริเวณของ Desert Highland แล้วก็เดี๋ยวเราซูมเข้ามาครับ อยู่ในพื้นที่ของ Camp Overwatch นั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับว่าบอสตัวนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงครับ ซึ่งก่อนอื่นนะสำหรับใครที่เซฟจุดไว้ตรงนี้ก็สามารถ fast travel หรือว่า วาร์ปไปใกล้ๆบอสได้เลยครับ เพื่อประหยัดเวลาในการเดินทางครับเดี๋ยววาร์ปไปเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูครับสำหรับบอสตัวนี้ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับเป็นบอสที่เป็นสาย Havoc ครับหรือว่าธาตุมืดนั่นเองฮะสำหรับไอเทม drop ตรงนี้ใครที่เล่น Resonator หรือว่าเล่นตัวละครที่เป็นสายธาตุมืดหรือว่าธาตุ Havoc เนี่ยแนะนำครับในการที่จะมาล่าบอสตัวนี้ครับ Impermanence Heron ครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูครับสำหรับบอสตัวนี้ว่ามีวิธีในการจัดการยากง่ายมากแค่ไหน แล้วก็ในรูปแบบของการออกสกิลของบอสเนี่ยจะมีการออกสกิลในลักษณะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
Hear the thunder!
โอเคครับ หลังจากที่เราได้กำจัดบอสที่ชื่อว่า Impermanent Heron ไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของไอเทมที่ drop หลังจากกำจัดบอสตัวนี้แล้วบ้างครับ สิ่งแรกที่เราจะได้รับนะ อันดับแรกครับ ก็จะเป็น Union EXP ครับ หรือว่า EXP ให้กับตัวเรานั่นเองฮะจำนวน 450 หน่วยครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น Gold Dissolving Feature ครับ หรือว่าไอเทมที่เป็นส่วนประกอบในการปลดล็อกดาวหรือว่าเพิ่มเลเวลให้กับ Resonator หรือว่าตัวละครของเราที่เราเล่นนั่นเองครับ ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็น Medium Resonance Potion หรือว่าน้ำยาในการเพิ่ม EXP ให้กับ Resonator หรือว่าตัวละครของเราที่เราเล่นเนี่ยจำนวน 3,000 หน่วยครับ ต่อมาครับจะเป็น Medium Energy Core ครับหรือว่าน้ำยาในการเพิ่ม EXP ให้กับอาวุธของเรานะฮะจำนวน 3,000 หน่วยครับ ต่อมาครับจะเป็น Medium Seal Tube ครับหรือว่า น้ำยาในการเพิ่ม EXP หรือว่าค่าประสบการณ์ให้กับ Echo ของเราจำนวน 1,000 EXP หน่วยเลยทีเดียว แล้วก็ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Intimacy ครับ เป็นไอเทมที่ใช้ในการ อัปเกรดส่วนต่างๆ นั่นเองครับ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Shell Credit ครับเป็นไอเทมที่ใช้ในการเป็นส่วนประกอบในการอัปเกรดส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนแรกก็จะเป็นตัวละครครับก็จะต้องใช้ Shell Credit แล้วก็ อาวุธก็จะต้องใช้ Shell Credit ในการเป็นส่วนประกอบในการอัปเกรด หรือว่าแม้กระทั่ง Echo ก็จะต้องใช้ Shell Credit ในการเป็นส่วนประกอบในการ อัปเกรดเลเวลขึ้นไปด้วยครับ ก็จบกันไปครับสำหรับรายละเอียดของ Item Drop นะ ก็อย่างที่บอกอย่าลืมครับ ก่อนที่เราจะเลือกที่จะไปกำจัดบอสที่เอา Echo แล้วเนี่ย สิ่งแรกนะที่เราจะต้องเตรียมไปด้วยก็คือ Wave Plate หรือว่าพลังงานนั่นเองครับ เพื่อที่จะได้ไป แลกเป็นกล่องที่จะได้ไอเทม drop จากพื้นที่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ จำนวน 60 ชิ้นเลยทีเดียวครับสำหรับ Wave Plate ที่เราจะต้องเอาไปแลกครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดของบอสตัวนี้ที่ชื่อว่า Imperminence Heron ครับ Death Incarnate นะสำหรับชื่อเต็มของบอสตัวนี้ครับ ก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่ สำหรับเกม Wuthering Waves แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลครับในการประกอบในการเล่น ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม เดี๋ยวเรามาดูครับบอสตัวต่อไปจะเป็นบอสอะไรที่ผมจะพามาดูครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
Resistance is futile.